สวัสดีครับเพื่อนๆผมมิสเตอร์การ์ตูนนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ ภูลังกานะครับ โดยจุดเด่นของที่นี่ก็คือ ตัวเขาเรียกว่าผาช้างน้อย ส่วนวันเนี้ยที่ผมมาพักเนี่ยครับ ผมจะพักที่ Ozone โฮมสเตย์ โดยบริเวณทางเข้านะครับจะอยู่ที่ครัวภูลังกา ซึ่งถือว่า เป็นรีสอร์ทที่ดี อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะวิวดีมาก โดยทางเข้านะครับก็จะเป็นเนินขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเดินลงไปข้างล่าง ตรงนี้ ก็จะมีบริการนะครับเป็นน้องหมา คอยเฝ้าอยู่ 2-3 ตัว ดูบรรยากาศตรงนี้ซะก่อน บรรยากาศวิวสวยมาก แล้วข้างล่างเราก็จะเห็นเจ้าช้างน้อยของเราอยู่ข้างล่างเอง ในสองเราจะไปอีกทางหนึ่ง โดยการเดินทางผมเนี่ยเดินทางมาจากชลบุรี นะครับออกเดินทางตั้งแต่ตี 3มาถึงนี่ประมาณบ่าย 3ถือว่าเป็นการเดินทางประมาณ 850 โลได้ เหนื่อยแต่สนุกครับ เพราะใครคิดว่า พะเยาจังหวัดเล็กๆนะครับ จะมีที่เที่ยว ที่ติดระดับ ประเทศได้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่สมควรพลาด นี่คือรีสอร์ทที่เรามาพักวันนี้ครับ หมายเลข 3ครับ ถือว่าเป็นวิวดี อันดับต้นๆของที่นี่เลย วิว จุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือ เจ้าช้างน้อยตรงนี้ ส่วนอย่างนี้ เราก็จะมากินหมูกระทะ ตรงนี้ หมูกระทะราคาหลักร้อยครับวิวหลักล้าน เดี๋ยวเย็นนี้เรามาดูกันนะว่าหมูกระทะของเราจะเป็นยังไง และบรรยากาศจะเป็นยังไง ส่วนวันนี้ฝนไม่ตก ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะมีหมอกไหม อย่าลืมติดตามกันนะครับ หมูกระทะวิวหลักล้าน วันนี้หมูกระทะเกาหลีวิวหลักล้าน เราทำอะไรก่อนดี หมูสามชั้นไปลองก่อน หมูสามชั้นลองก่อนว่ามันจะได้ยินเสียงสู้ๆที่เหลือเดี๋ยวให้คุณพัญญาเป็นคนทำต่อ วันนี้จะกินหมูย่างเกาหลีของแท้บน ภูลังกา
ต้มหมู
นั่งดูช้างน้อย
เหลือช้างน้อย
ช้างน้อยอยู่ตรงนู้น
โอ้ย
นะครับเชฟหมูเกาหลีของเราวันนี้ โอ้โหดูบรรยากาศดูบรรยากาศ นี่ก่อนมีช้างน้อยอยู่ข้างล่างด้วย
เกาหลีเขาหน้าตาน่ากินมาก โอ้โห
เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
อืม
ขับรถมา13 ชั่วโมง ได้กินขนมจีบกับซาลาเปา
เพื่อที่จะมากินหมูย่างกับบรรยากาศดีๆ
ก็กินหมูย่าง บนทีวี ขอบคุณครับเพื่อนๆใครสนใจมาก็มาได้นะครับ Ozone โฮมสเตย์นะครับ แล้วเราก็มากันที่บ่อเกลือโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงที่เราจะเดินลงไป อีกพักนึง
หมูย่างมะแขวนเนี่ย ย่างละโล25 บาท
สวัสดีเพื่อนฝูง
เอามาซื้อเอามากิน
นี่เป็นบ่อเกลือโบราณของสินเทา ในนี้บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก เราก็มาถึงทางเข้าโรงต้มเกลือนะครับ เนี่ยจะมีร้านอาหารเยอะมาก ทางเข้าบ่อเกลือโบราณ เราไปทางเข้าบ่อเกลือกัน
ไข่ต้มน้ำเกลือ3ใบ 20 ค่ะกล้วย35
ไข่ต้มน้ำเกลือ 320
3ถุง100ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมะเขาควายเป็นผลไม้ป่าค่ะรสชาติจะออกเปรี้ยว
ครับผม
เสือลายเสือเสือซ่อนลายไม่แข็ง
มีศิลปกรรมบ่อเกลือด้วย บ่อเกลือโบราณ เป็นร้านของฝาก ของเพียบเลย พบกับ มิสเตอร์การ์ตูน Vlog นะครับ ต่อกันที่ ดอยอิงดาว @ ภูพญา เดินมาไกลพอสมควรเลยนะครับวันนี้เหนื่อย แต่จะเก็บบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไง สวยแค่ไหนนะครับ สมคำล่ำลือหรือเปล่าที่ เป็นรีสอร์ทที่อยู่สูงที่สุดของสปัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูด้านหน้าของรีสอร์ทนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เป็นกึ่งโฮมสเตย์นะครับ ดูทางเข้าครับอยู่ที่นี่ เราสามารถเช็คอินได้ที่นี่ครับ ส่วนที่พักเราจะอยู่ตรงนี้ ครับ สามารถเข้าไปดูได้ เฉพาะคนที่พักเท่านั้นนะครับ ทางเดินจะชันๆนิดนึง ห้องจะมี2ประเภทนะครับ จะเป็นห้อง ที่เป็นห้องคู่ นะครับ พัก2คน กับ ห้องที่ผมพักนะครับเพื่อนวันนี้โชคดี มีห้องว่างเป็นห้องใหญ่ เราอยู่กัน2คน บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมจะไปดูห้องดูวิวข้างๆกันก่อน วิวนี้เป็นวิวหมู่บ้านสปันนะครับ จุดที่ผมพักเนี่ยจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของ หมู่บ้านสปันละ นั้นจะเห็น วิวของตัว หมู่บ้านสปันแบบพาโนรามา แต่วันนี้เนี่ยฝนตกน้ำก็จะแดงๆหน่อย ส่วนก่อนหน้านี้ผมจะจองที่ว่าจะจองนะครับ นี่คือรีสอร์ทตรงนี้ นะครับ มุมเขาฝั่งนู้นตรงความตรงข้ามกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามองมุมมองแล้วเนี่ย ตรงนี้จะสวยกว่า ทีนี้เดี๋ยวพามาดูห้องกันนะครับ กุญแจก็จะเป็นรูปสวยๆแบบนี้ เปิดเข้ามาในห้อง ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้อำนวยความสะดวกแบบนี้นะครับ มีน้ำ มีกาแฟให้ มีผ้าเช็ดตัวให้ ทิชชู่นะครับ มีไดร์เป่าผม มีพัดลมให้1ตัว ในห้องนี้ก็จะไม่มีแอร์ครับ เนื่องจากอากาศเขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้ว ที่นอนก็เป็นขนาดใหญ่ นี้เรามาดูห้องน้ำกัน โอ้ห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารมากครับ และประเด็นเด็ดที่สำคัญคือตรงนี้ เราสามารถอาบน้ำดูวิวข้างนอกได้ด้วย จะมีโถสุขภัณฑ์ให้ มีที่อาบน้ำแบบฝักบัว เป็นสบู่แล้วก็แชมพูไว้ให้
อ๋อมีไดร์เป่าผมสระผมได้แล้วสิ
นี่ถูกใจคุณนายเขามีในผมครับ บรรยากาศหน้าห้องครับ สุดยอดมาก ยังไงลองถ้าเกิดว่ามาสปันสักครั้งก็ลองแวะมาพักที่นี่ดูนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ห้อง เล็ก 2,000 ห้องใหญ่ 4,000 อยากให้เพื่อนๆลองมาดูครับ สักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามาสปันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปจุด ชมวิวข้างบน จุดชิงช้า สวรรค์บนดอย นี่ก็เป็นจุด หนึ่งที่ทุกคน จะต้องมาถ่ายรูป ดอยอิงดาว ไปข้างบนก็จะเป็นรีสอร์ท เป็นห้องรองแล้วก็เป็นร้านอาหารที่ตรงกลางเลย